ณ ศาลากลางเมืองอันโอโถง ประชาชนมาชุมนุมกัน เพื่อดูขุนนางอาวุโสพิจารณาคดี ขุนนางอาวุโสประกาศด้วยเสียงเข้ม ต่อชายชราที่คุกเข่าก้มอยู่ตรงหน้า เจ้าหลบเลี่ยงภาษี ข้าขอตัดสินให้เจ้าชดใช้สามเท่าของเงินที่เจ้าโกงไป ประชาชนบางคนพยักหน้าเห็นด้วย ขณะที่บางคนมองชายชราด้วยความสงสาร ศิษย์หนุ่มจากสำนักปราชญ์จีนโบราณ ซึ่งอยู่ในกลุ่มประชาชนที่มาฟังการพิจารณาคดี ขมวดคิ้วหลังจากที่ได้ฟังคำพิพากษาอย่างนั้น และบ่นพึมพำว่า ขุนนางคนนี้ช่างไร้เมตตา เขาไม่คิดถึงเหตุผลของคนที่ทำผิดบ้างเลยหรือ วันต่อมาศิษย์หนุ่มได้เดินผ่านทางเดินของศาลากลางเมือง สายตาของเขาเหลือบไปเห็นห้องทำงานของขุนนางอาวุโส ภายในห้องกว้างขวาง แต่ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ โต๊ะไม้ใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง ขุนนางอาวุโสนั่งอยู่หลังโต๊ะ ค่อยๆพิจารณาเอกสารทีละแผ่น ก่อนจะออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด กลุ่มเสมียนที่ยืนอยู่ตรงหน้ารับคำสั่ง และจดบันทึกอย่างเคร่งเครียด ศิษย์หนุ่มครุ่นคิด แม้ขุนนางอาวุโสท่านนี้จะเข้มงวดและใจแข็ง แต่ความเอาจริงเอาจังของเขา ก็สามารถทำให้เมืองนี้สงบและเจริญขึ้นได้ เพราะเขาเป็นคนมีระเบียบ ที่ผ่านมาข้ามองเห็นเพียงด้านเดียวของเขาเท่านั้น วันต่อมาศิษย์หนุ่มไปเยี่ยมเยียนเพื่อนที่เป็นทหารเฝ้าห้องขัง แล้วบังเอิญได้มีโอกาสเข้าไปในห้องขัง เขาก็ได้พบกับขโมยหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งพิงกำแพงห้องขังอยู่ เขาดูสบายๆ ไม่ทุกข์ร้อนกับชะตากรรมใดๆเลย ศิษย์หนุ่มพูดเบาๆว่า เจ้านี่ช่างเลวจริงๆ สมแล้วที่ถูกจับ ขโมยหัวเราะขึ้นและกล่าวว่า เจ้าคงคิดว่าข้าโง่น่ะสิ ถึงได้ถูกจับ ข้าแค่พลาดไปนิดเดียว เจ้ารู้ไหม ข้าเลือกเป้าหมายทุกครั้ง ข้ารู้ว่าใครพกเงินสดเยอะ รู้ว่าต้องรอช่วงไหนที่ยามเผลอ ศึกษาเส้นทางหลบหนีไว้พร้อม ข้าถึงจะลงมือขโมย และข้าก็ไม่เคยถูกจับมาก่อนตลอดห้าปี จนถึงวันนี้ ศิษย์หนุ่มชะงักและคิดว่า หากเจ้าขโมยคนนี้ใช้ความสามารถในทางที่ถูก เขาอาจเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมได้แน่ๆ บนสะพานไม้เก่าแก่แห่งหนึ่งในเมือง ศิษย์หนุ่มนั่งอยู่บริเวณราวสะพาน เขาครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในสองวันนี้ ขุนนางอาวุโสที่เขาเคยดูถูก แต่กลับมีความสามารถในการบริหาร ขโมยที่แม้จะทำผิด แต่ก็มีไหวพริบเฉียบแหลม ศิษย์หนุ่มถอนหายใจ แล้วพึมพำกับตัวเอง หากข้ามัวแต่มองแต่ข้อเสียของคนอื่น ข้าก็คงไม่ต่างจากคนที่ใช้ชีวิตอย่างโง่เขลา ไม่รู้จักการเรียนรู้ ซึ่งแม้แต่คนที่เราไม่ชอบ หรือเป็นคนเลว เราก็สามารถเรียนรู้ข้อดีของเขาเหล่านั้นได้ พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ